สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับกสิมาตอบประเด็นนะครับ ที่พี่น้องถามผมมาหลายแรงนะครับในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทั้งทาง Facebook นะครับ คือ เอาไปทีละประเด็นเลยนะครับผมประเด็นแรกนะครับ พี่น้องถามผมมาว่า ประเด็นแรกเนาะหนึ่งนะครับ น้องกฎ ทำไมไม่ไปถ่ายน้องมานะ ประเด็นแรกเด้อ นะครับผม คือผมอยากจะบอก จั่งซี้เด้อครับพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ย ก่อนที่จะ เริ่มงาน นะครับเป็นช่วงซ้อม เนี่ยพี่น้อง คือจั่งซี้ ผมมีเวลาถ่ายน้องมาก แล้วทีนี้ทำไมออกงานมาแล้วผมไม่ได้ถ่ายน้อง คือแบบหนึ่งล่ะเวลาบ่ตรงกันสอง เวลาเข้างานทุกมื้อนี้ผมก็ไปนำรถบัสเนาะครับเนาะก็คือจั่งยามกลางวันจั่งซี้ เนี่ยคือเหมือนกับงานวันเนี้ย มันหาที่นอนบ่ได้นะครับหาที่นอนไม่ได้ตอนนี้ประมาณ10โมง10โมงตรง10โมงนะครับ10โมงตรงแล้วทีนี้ผมหาห้องนอนได้บัดนี้พอช่วงที่เริ่มงานนะครับรถก่อนที่จะเริ่มงานก่อนที่จะ check sound แล้วช่วงนี้เป็นงาน on tour ต้นเดือนมาเนี่ยตั้งแต่เปิดวงเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเริ่ม on tour นะครับผม เวลานะครับ มันก็ยิ่งทุกอย่างคือต้องรวดเร็วทุกอย่างคือต้องเร็วนะครับแล้วก็ เวลามันไม่ตรงกันนะครับผม ทุกช่องทางเลยล่ะนะครับแล้วที่เห็นผมถ่ายคลิปบางทีผมก็ใช้น้องให้ไปถ่ายคลิปให้ วันละ50บาทวันละ100บาทนะครับถ่ายก็ตามประสาเด็กน้อยเวลาใช้เด็กถ่ายคนก็ไม่ค่อยดูนะครับผมแล้วทีนี้ เวลาบ่ตรงกันแต่ว่า เวลาไหนมันตรงกันผมก็จะถ่ายนะครับผม แล้วทีนี้นะครับ น้องกฎเป็นอะไรกันกับน้องมานะผิดใจกันหรือเปล่าไม่ผิดใจกันนะครับ เจอกันทักทายกันนะครับยิ้มตอบรับกันคือเก่า ไม่เคยผิดใจกันกับน้องมานะเลยนะครับผมอยากสิบอกพี่น้องไว้เลยนะครับ คือผมไม่ได้ถ่ายน้องเนี่ย คือหนึ่งละเรื่องเวลาสอง กับเรื่องที่ผมอะ ทำงานหน้าที่ ในแต่ละหน้าที่อะ ผมทำอะเยอะมาก วันวันหนึ่งน่ะผมแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับ แล้วทีนี้ ช่วงโชว์น้องช่วงโชว์มานะกับพี่ขวัญชยางกูลโชว์บั้งไฟผมนี่แหละเป็นคนเว้าเปิดหัวให้น้องมานะตอนแรกคือไม่มีนะตอนแรกไม่มีแล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้โชว์มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น ผมก็เลยนะครับไปหาคำคม หรือว่าเป็นผญาของบุญบั้งไฟ ซึ่งงานบุญบั้งไฟเทศกาลบุญบั้งไฟน่ะมันตรงกันมันเข้ากันกับผมอยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ยผมอะเป็นคนยโส แล้วทีนี้ผมก็เลยไปหาผญาหานี่มาใส่เพื่อที่ให้โชว์น้องสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ในทุกๆงานที่เราไปนะครับเราก็ ปกติเบื้องหลังคือปกติมากนะครับผมแต่ว่าพี่น้องบ่เข้าใจก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟัง แล้วทีนี้ประเด็นที่สองทำไมพี่อาจูถึงถ่ายน้องได้ พี่อาจูเนี่ย ก็มีเวลาว่างนะครับ อาจจะมีเวลาว่าง ต้องเพิ่นก็เลยไปถ่ายน้องนะครับผมก่อนฉากขึ้นฉากลงฉาก แล้วก็ผมจะมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ของผมน่ะมันเป็น iPhone 11 iPhone 11 เนี่ยข้างหลังก็แตกข้างหลังก็มุ่นแล้วทีนี้ความจำก็เต็ม เวลาผมถ่ายแต่ละคลิปเนี่ยผมต้องมานั่งลบออกแล้วก็ถ่ายไปได้ประมาณ5นาที6นาที แล้วก็ค่อยมาต่อเอานะครับ แล้วทีนี้ ประเด็นที่3งานวันเกิดน้อง ทำไมไม่เห็นพี่กดไปร่วมงานวันเกิดน้อง นี่แหละประเด็นนี่แหละ คือผมอยากจะมาพูดเลยนะครับ คือเอาอย่างงี้ เอาจั่งซี้เลย คือผมเนี่ย ก่อนที่จะงานวันเกิดน้องมานะเนี่ย คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นงานวันเกิดของน้องมานะ ก่อนจะงานวันเกิด2วัน ผมได้จัดเตรียมของขวัญ ผมจัดเตรียมของขวัญมื้อนั้นพอดีไปเล่นอยู่ ไสน้อ ห้างเย็ด บ่แม่น ก่อนห้างเย็ด1วันน่ะ แล้วผมไปรถบัสเนาะ แล้วผมก็เลยบอกอ้ายรถบัสว่าอ้ายจอดร้านตุ๊กตาให้ผมแหน่เด้อ คันมันผ่านจอดร้านตุ๊กตาผมแหน่ผมสิซื้อไปให้น้อง ผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร จะให้เค้กก็มีคนให้เยอะแล้ว ถ้าจะซื้อเป็นสิ่งของที่น้องจำเป็นก็ยังไงล่ะ เราก็มีเงินอยู่แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปซื้อตุ๊กตานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่ผมตั้งใจที่จะทำให้น้องมากนะครับ เป็นหมูเด้ง ตุ๊กตาหมูเด้ง แล้วก็ห่อของขวัญไปให้ แล้วทีนี้ผมเอามาให้ในวันที่10ใช่ไหมวะ ในวันที่10อยู่ห้างเย็ด ผมให้น้อง แล้วทีนี้ผม คือผมเรียกน้องมาเอานะ มานะมานะมานะมานี่ อ้ายสิเอาของขวัญงานวันเกิดให้ แล้วก็คุยกันให้กำลังใจกัน มานะก็เกือบจะร้องไห้ ผมก็เกือบจะร้องไห้แต่ ผมบอกว่าก็เลยตัดบทไปก่อนว่าบ่ต้องอันนี้บ่ต้องซีเรียส ยังไงพี่ก็คือพี่ เจอพี่วันแรกเป็นแบบไหน พี่ก็เป็นแบบนั้นในวันแรก ผมจะพูดแบบนี้กับทุกคนเลย วันแรกผมเป็นแบบไหน ผมจะเป็นแบบนั้น วันแรกที่เจอกันน่ะ หนึ่งล่ะผมบ่ตอแหลใส่คน สองล่ะผมเป็นคนเว้าตรง แล้วทีนี้ทำไมงานวันเกิดน้องมานะทำไมไม่เห็นพี่กดถ่ายคลิปวันที่ 10เป็นวันที่ยากเป็นวันที่ผมยุ่งมาก หนึ่งบอสโจบ่อยู่ผมก็ต้องเตรียมเว้า EDM เตรียมพูด EDM เตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมจนแบบโอ๊ย ทุกอย่างแบบชุลมุนวุ่นวายไปเบิดนะครับผมแล้วทีนี้นะครับกับมอบสิ่งของอันนี้กันแล้วก็คุยกันไปแล้วนะครับผม ก็นะครับ ก็คุยกันเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้กันนะครับผมก็ฮักกันแพงกัน เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันเราอยู่เป็นครอบครัวอยู่แล้ว อยู่นำกันอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะครับผม นี่แหละคือเหตุผลหลักๆเลยนะครับผมแต่ว่าทุกวันเนี้ยคือถ้ากลับงานอีสานเนี่ยผมก็อาจจะเป็นถ่ายคลิปน้องได้ งานอีสานอ่ะผมถ่ายคลิปน้องได้แต่วันนี้ก็ว่าจะถ่ายอยู่เพราะว่าโทรศัพท์ผมพร้อมแล้วเพราะว่าผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับผม ยังไงก็นะครับฝากติดตามด้วยเด้อผมกดรังสิมันต์บุรพาเป็นแพงนะครับผมยังไงวันแรกผมก็อย่างนั้นในวันนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ อยู่นำกันอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะครับผม นี่แหละคือเหตุผลหลักๆเลยนะครับผมแต่ว่าทุกวันเนี้ยคือถ้ากลับงานอีสานเนี่ยผมก็อาจจะเป็นถ่ายคลิปน้องได้ งานอีสานอ่ะผมถ่ายคลิปน้องได้แต่วันนี้ก็ว่าจะถ่ายอยู่เพราะว่าโทรศัพท์ผมพร้อมแล้วเพราะว่าผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับผม ยังไงก็นะครับฝากติดตามด้วยเด้อผมกดรังสิมันต์บุรพาเป็นแพงนะครับผมยังไงวันแรกผมก็อย่างนั้นในวันนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ อยู่นำกันอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะครับผม นี่แหละคือเหตุผลหลักๆเลยนะครับผมแต่ว่าทุกวันเนี้ยคือถ้ากลับงานอีสานเนี่ยผมก็อาจจะเป็นถ่ายคลิปน้องได้ งานอีสานอ่ะผมถ่ายคลิปน้องได้แต่วันนี้ก็ว่าจะถ่ายอยู่เพราะว่าโทรศัพท์ผมพร้อมแล้วเพราะว่าผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับผม ยังไงก็นะครับฝากติดตามด้วยเด้อผมกดรังสิมันต์บุรพาเป็นแพงนะครับผมยังไงวันแรกผมก็อย่างนั้นในวันนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ